สวัสดีครับ พามาดูฤาษีผสมครับผม สายพันธุ์ต่างๆเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรบ้าง ก็มีหลายสายพันธุ์อยู่ครับ น่าจะมีประมาณสัก10กว่าสายพันธุ์ได้ ที่สั่งเขามาครับ แล้วก็มาชำกิ่งไว้ โอ้ ลมแรงมากครับ วันนี้ลมแรงมาก อันนี้ก็พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ อาจจะย้อนแสงบ้างนะครับ ย้อนแสงเนาะ กำลังสวยเลยครับเนี่ย ย้อนแสงหรือเปล่า นี่ น่าจะย้อนแสงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ ก็มีหลายสายพันธุ์ เอามุมนี้ดีกว่า อันนี้ ก็สวยครับใบ มีเอกลักษณ์ของเขาเนาะ อันนี้ก็ อีกสายหนึ่ง อีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะ ก็ใส่ปุ๋ยไว้เมื่อเช้านี้ อันนี้ก็ลายครับ ลายสวยครับ ลายสวยตัวนี้ มันลายเสือเลย ครับผม อันนี้ก็ ใบเล็กๆ หยิกๆ หยักๆ มีหลายสายครับ ผมจะชอบสาย ดำๆหน่อยครับ สายเนี้ย สาย dark ๆหน่อย โตช้าหน่อย แต่ว่าผมว่ามันสวยดีครับ สีดำๆนั้นมันจะโตช้าหน่อยนะครับ ที่ไม่มีสีเขียวเลยเนี่ยมันจะโตช้า เพราะว่ามันไม่มีสีเขียวไว้ สังเคราะห์แสง นี่ แล้วก็อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ นะครับนี่ ต้นนี้จะสวยครับ ผมชอบมาก ก็จะมีหลายนี่ครับ หลายสายพันธุ์อยู่ครับ อันนี้ก็ออกดอกละ ดอกผมจะเด็ดทิ้งนะ ผมจะเด็ดทิ้งครับ เด็ดดอกทิ้ง ตัวนี้ก็สวยครับ ตัวนี้ก็สวยนี่ อันนี้ก็สวยครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังขยายอยู่ครับ กำลังขยายอยู่ ก็มีต้นแม่อยู่ข้างในอีกประมาณสัก ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้แหละ ประมาณ10กว่ากระถาง 20กระถางได้ ตัวนี้ก็สวยครับ รอให้เขาได้แดด ให้เขาฟื้นตัวสักนิดนึงก็น่าจะโอเค อันนี้ก็ สีเรียบๆ แต่ก็โอเคครับ ก็สวยนะ ก็ อันนี้ก็สวยครับเนี่ย รู้สึกว่า สายนี้ก็จะมีหลายต้นหน่อยเนาะ เพราะมันรู้สึกว่ามันจะแทงยอดดี ให้ยอดดีครับ นี่ให้ยอดดี ก็จะน่าจะสวยอยู่ ก็แล้วแต่ชอบครับ ผม บางท่านก็ชอบ อันนี้ก็สวยนะครับ นี่ก็สวย โอเคครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ พามาดู นี่ลืมต้นนี้ลืมต้นนี้ นี่ลืมต้นนี้ได้ไง ต้นนี้ก็สวยครับนี่ เอาไว้ทำ ต้นแม่ครับในต้นนี้ เอาไว้ทำต้นแม่ ก็มีหลายยอดอยู่ครับก็ยังไม่ได้ชำ เพิ่งได้มานะครับผมต้นนี้เพิ่งได้มา โอเคครับยังไงก็ขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ